อ่าสวัสดีทุกคนด้วยครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กับผม Final Power Leo แล้วก็อยู่กับ Minecraft Map นะครับ โอเคเราจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า SprintJump นะครับผม โอเคครับ เรากระโดดไป รู้สึกว่าผมจะถ่ายด้วยแฟลปเนี่ย มันไม่ lag นะครับผมก็ใช้โปรแกรมอื่นรู้สึกจะ lag ในโปรแกรม ไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นเขาบอกว่าแฟบ lag ใช่ไหมแต่ผมไม่ lag อ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับผมแฟบผมลื่นมากนะครับผม คือว่าผมเคยอัดไว้ Action แล้ว Action มันกระตุกอะผมไม่รู้เป็นไรคลิป แบบว่าคลิปมันกระตุกออกออกมานะผมแล้วผมเวลาผมเล่นมันก็กระตุกอยู่แล้วอะนะฮะแต่ผมก็งงครับทำไมที่เขาบอกว่าโปรแกรม Action มันดีกว่า คือมันจะไม่ lag แต่ว่าสำหรับผมนะครับ มันก็คือแบบยังไงวะ เออยังไงอะ แฟบมันดีกว่าสำหรับผมนะ ก็คือว่ามันไม่ lag ครับ ก็นะ มันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับผม โอเค ชึบเย็ดแหมมึง ไม่ได้อะเราขึ้นมาขนาดนี้แล้วเรา โอเค เอ้ยเชี่ยอย่างเงี้ยมันอยู่กระโดดเองอะโอเค ไม่มีคำว่าพลาดครับมั้ง นะครับ โอเค ชึบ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  โอเค ถึงอย่างง่ายได้นะคะ ลิคัชลิเออจะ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  ตกตายจะจบวิชาโอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม โอเค บ๊ายบายอะ